กำลังเจอนะเต็มอยู่เทิงๆพี่นี่พี่พี่มาถามสาวสวรรค์ก่อน เจ้าก็ไปที่ลงน้ำเขาบ่
ถอดแน่
อืม
เกือบหัวจะไปเชื่อ กินน้
ทักทายพ่อแม่พี่น้องมันทุกคนเด้อมื้อนี้คอยละพาทุกคนมาเบิ่งเขาหาปูหาปลาอยู่พี่อยู่หน้าบุ่งโงะบ้านเว้งน้อยเมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขตพี่ละอันนี้นะเขาเอาปลาแล้วแล้วก็ไปเดี๋ยวกินเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เทงนี่อันนี้ก็มาหลายคนหลายเติบเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวเด้อว่าเขาละหาได้หรือบ่อันนี้นะมันเป็นผายผายอยู่อยู่หน้ากับพี่หน้านี่ก็ไกลบ้านเท่าไดกว่าละมาฮอดก็หลายชั่วโมงเลยเติบหาปูหาปลาแต่ว่า
กินนึ่งพักเด้อ
พอเดี๋ยวกินอย่างอื่นละนะ
กินนึ่งพักค่ะ นึ่งนอห้าเลย
ยังมีท่านได้ปลาบ่
ท่านละได้
ยังมีท่านได้ลงปลาจ้ำหิวข้าวก่อนละ
ท่านลงกินนึ่งนอห้าก่อน
เพราะว่าหน้าไกลเพราะนอกก็เรามาฮอดก็หิวข้าวพร้อม
อีนะแม่ดองก็เรามีผัวหลายคนเด้อ
ผายนี่ก็พักยาวๆหนึ่งยาวไปพูนยาวขึ้นเลยพูพูพูนี่ทางพีก็ได้ลมพัดเย็นโจ้ยโจ้ยตามตรงไห้ตรงหน้านะนี่บัดแล้วก็เอาปลาขึ้นมาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่เทงพี่อยู่เทงหน้าพี่ได้สร้างก็อยู่เคอเทงนี่นี่เพื่อนเฮ็ดโหอ้อมไว้คักๆยันโง่ควายตกพอมันเลิกด้วยนี่โอ้น่ะผูกกิมมิมอยู่เด้เลิกเลยเติมน้ำก็ได้แต่น้ำใสอีหลีนี่อยู่กินกินน้ำอยู่นี่ละนี่มาให้มาหน้าก็ได้ฝ่ายตัวนี้ละบอนพลหาปลานะผู้กลางจิลุงอยู่ก็มีนะนี่อันนี้เสือมองตัดไว้ก่อนเสือมองแล้วควางแหนะควางแหแล้วผู้
ต้มน้ำมันเงี้ยวแบบนี้เงี้ยวใส่น้ำนี่ใช่ปะ
นี่ผู้ตึกจิลุงก็มีมาเนี่ยเลิกกันนะน้องเลิกเลยเติบเดี๋ยวมาถามสาวสวรรค์ก่อน เจ้าไปที่ลงน้ำเขาบ่
บ่ได้ลงบ่ได้ลง
มีตึกแหน้ำเขา
ตึกบ่เป็น
อ๋อตึกบ่เป็น <laughs> อยู่สวรรค์ให้นั่นเลิกกินซะ
มีแต่ไปซื้อเอา
อ๋อได้เงินแล้วก็ไปซื้อเอาเนาะ
แม่น
อยากกินปลาไปเลิกก็ได้กินแล้วบ่อยู่พุ่นนะ
ได้กินเลย
สบายเนาะ
สบาย
อืม <laughs> ได้กินปลาขอดุกะหมู่บ่
เอาปลาตัวใหญ่
ได้ปลาตัวหนึ่งก็เอิ้นปลาเพื่อนี่นี่ได้ตัวหนึ่งปลาเสริมปลาเสริมน้อยนี่ได้ตัวเยอะแล้วหาคล้องมาเชื่อได้บ่นี่
นี่นี่ปลาตัวเนี้ยจะเคยเห็นวันนี้
อืม
เอ้ย
ตึกแม่ก็เป็น
<laughs> น้องตึกแฮก็เป็นได้บ่แต่ว่าอายตึกเป็นหรือบ่เท่านั้นล่ะบ่
เฮาเฮาว่านนี่เป็นเฮาเฮางมเป็นอยู่
นี่ตัวนี้อีนี่ไกลๆเห็นเป็นสีดำๆนะผู้ด้วยนะตีนผู้สางแห่นะคันได้ห้ามไปฟังพุ้นก็เป็นเมืองเป็นเขตของเมืองวังอังคำนะผู้แต่ฝั่งนี้เนี่ยเป็นเขตเมืองอาจจะพรกลมเงานี่นะมันนี่นะป่าอยู่เงานี่โอ้ยซุ่มตึกจิลงก็ได้หลายโตแต่ต้นนี่นี่ <laughs> ตึกจิลง
เดี๋ยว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 
โอ้เต็มคลองแล้วบ่คือนักๆแล้วนี่
ให้ตบนมเห็น
เด็กน้อยก็ดิ้นน้ำอยู่พวกโหมนขนาดไหนตอนยังน้อยเนี่ยโอ้คักขนาดไหนดิ้นน้ำแบบนี้ล่ะนี่พายเพิ่นก็ยาวไปฮอดผู้เลยได้แต่ปลาน้อยๆโอ้ได้ตัวเยอะแล้วนี่ตัวเยอะแล้วโอ้ได้ปลาคอเยอะโอเคได้เติมนี่กำลังเจอนะเต็มอยู่เทิงๆพี่นี่พี่พี่
นั่นเยอะมันจับ
ตั้งให้กำลังเอามันมาตากแดดนะจนมันไข่บ่มีเวียกไปแม่
นี่ ตัวดำนี่เป็นแพนะฮะตัวนี้เล่เฮอ
นี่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 
อ๋อตัวตัวเยอะขนาดนี้อืมได้ตัวเยอะเลยนี่
กระดุกนะมันยังย้อนได้ย้อนไม่พอละทายค่ะ
เอาเมาเหล้ากันเลย
สองจอก
เมาเบแล้วกูกินสองจอกกิน
มาพี่ดาวเลยไปไปไหม
ปีจับ
นี่พวกนี้ง้อยอดโปดอยู่ถึงหอนพี่มีลงน้ำโมเลยนี่
ขี้ขาน
<laughs>
มันมันเป็นหัวยืดดิ
ปลาคอก็ได้สองโตป่ะอ่าเพิ่นเปลี่ยนมาเป็นพายนี้นั่นนี่พายเมื่อกี้นั้นจนสุดพายละได้หลายเติบเพิ่นก็เลยแบ่งขึ้นไปเฮ้อซุมนั้นเฮ็ดกินท่านี่อันนี้ก็มาพายนี้ต่ออีกเพิ่นยังด่างไว้เพิ่นยังแพแยงนี่ไว้แล้วก็แล้วก็แต่พุ่นก็ตึกแหทางตึกจิลุงนำสับโกนปลารถนี่นะหลายคนบ่ตกปลาก็เลยสนเขาอยู่บนพุ่มไม้นี่เขาเอาเขาก็เลยอย่าเฮาไปไหนพวกเขาไปตึกอยู่บนไหลออกมาเนาะพี่
ปวดเอาบ่
โอ้ได้หลายเลยนี่หืมปลาคอกับบอนโอ้ได้พักดอกยอน
พักดอกย้อนบ่
เบิดตัวนี้
พักไปอี
หัวย้อน
พักโหยอนเนาะ
ก็พักเนาะ
เบิดตัวนี้พักนะ
เออเบิดแล้ว
ดอกละย้อนโหไม่ได้ย้อนนะ
อาสา
ใช่แหละบ่แม่นผู้บ่าวอันไปเอาพัก
นี่ดอกกับดอกย้อนนะทั้งหลายรีไฟไปนะนี่ตัวนี้มันโค้งมาพี่แล้วก็โค้งไปพูนไปฮอดพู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 แล้วก็ไฟนี้อีนี่อยู่ก็เคอเดียวหันไปฮอดพูแต่ซอบบางคนตีล้างด้วยนี่
นี่เอาไม้นี่ขึ้นเอาไม้นี่ขึ้น ค่อยก็เอาไม้นี่ขึ้นใส่ค่อยงมเห็นปลาแล้วค่อยก็ปะไม้กระตับมือติงอะเกยอะเกย มือกูมือกู ไปเด้โหจนใจจะกิน
โอ้ปลาเยอะเมื่อกี้นี่นะปลาเย็บปลาเยอะนะพวก
ไปตึกตัวนี้ละ
อ๋อ
เย็บก็เดี๋ยวนี้ก่อน
โอ้ตัวเยอะขนาด
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ งุ่มอยู่ได้ไหมเนาะ
อันนี้ตีนเย็บอะไรเนี่ย
ตีเย็บเอาได้เลย
อ๋อตัวจับมือ สำนานแห้งเลยนะเพิ่นนี่ อ๋อตัวเยอะขนาด นักล่าปลาตัวจริง
เย็บเอา
เอาม่อนเย็บเอาแล้วก็เอาขึ้นมาโลด เย็บแล้วก็ เอามือจับเอาโลดปลาตัวเก่งไอ้เด้มือสลามขึ้นมาชูยางยังขวางแหยังแก้แห ยันป่าสนอยู่ตามไม้ฮะนะ โอ้อยู่พุ่นกำลังเห็นปลาเยอะพุ่น
จะเห็นปลาไม่ใช่มั้ย
ตัวเยอะถึงมัด อันนี้ค่อยไปกินดิบก็เลยมาโคก่อน ไว้พี่น้องเด้อนี่กินข้าวเทงน้ำเดียวอยู่พี่เทงให้เทงหน้าพี่ มีแนวอยู่ในกินก็ต้มปลาน้ำก้อยปลาน้ำมีทั้งซุกทั้งดิบก้อยปลาก็ได้
อ่ะไป
แต่ละคนโอ้มีตำหงอีก อ๋อ
เอาหมากนี่ออกจากพักไหมเอาพักออกมา
ทอดแน่
ทำไงฮะ
มื้อนี้มากินข้าวสามัคคี แบบมีแต่ญาติพี่น้องเจ้าของทั้งนั้นอันนี้คือก้อยป่า แล้วก็มีต้ม
ปลานั่น
ต้มปลาคอ
น่าเนี่ยเธอเธอไม่เล่น เธอแบกนี่
ลองมาก้อยปลาซุกก่อน โอ้ อืมแซ่บอันนี้สมจอยๆเฮา
มีโถโหมัน เด็ด
ไปสมัครเงินเฮือน
บ่ง
ฝีมือพวกก้อยป่านี่นะ
ไม่ใช่คุณด้วยน้อง
บ่
ยังมือยังมือ
ยังเมื่อเกิน
ก็อนุญาตได้น้อง
แซ่บ มันตกเจอประบาดคอยเมื่อกี้นี่แซ่บแซ่บ
หน้าก็ใจ มันหน้าก็จะเฮ็ดอีก
ไป
แซ่บประบาด
นะอันนี้นี่แจก พี่เตอร์ตลอดรักเลย
ข้าวถึงเกิบ
แจกเก่งได้เด็กนี่
กินข้าวลูก
หวยล้าง
ฮะ
หา
เบิ่งลูกเพิ่นพะโยกกินเบอยู่ผู้อึกอึกอึกอยู่
เมาเลยบัดนี้
พอแล้วล่ะทุกกินเบพอแล้ว
กินหมดแล้วได้ตัวนี้เลยยังเลยแต่ตำหุ่งเลยหน่อยนึง นะการนั้นถ้วยเริ่มหมดนะ
หมดแล้ว เริ่มทั้งหมดทั้งหมดละ
เริ่มมากระแตนะหมด เพราะว่าบ่ายสามแล้วก็เลยแซบกินไปก็แซบหมดทุกอย่างเลยแบบนี้นะ นี่เลิกเพื่อเลิกมันแล้วปุ๊ไปนั่งอยู่พูดแล้ว
ขอแบบไหมล่ะ
อิ่มเลยได้แต่ละคนครับ เต็มเมื่อแล้วบัดนี้เพราะว่าหน้านี่ก็ไกลขนาดน้ำมาหลายกิโลขนาดก้อนละมา
กินน้ำ
ได้ยังไปล้างไปลูก
ได้แล้วป่ะ
ล้าง
น้ำไปนี่เถอะ
น่ะหน่วยใหญ่เลยมาบ่อยละ
พลมึงไม่กินมาพล
อันนี้เธอมันกระดัน อันนี้
ครับอันมือ
บ่จะได้อันนั้นเดี๋ยวเอาไปพ่อ
โอ้อยู่ทงพี่ควายก็หลายหลายนะพวก เขาก็พี่ท่านได้ผู้เพราะว่ายังพี่ท่านได้ตกกา เดี๋ยวอีอาทิตย์กว่าๆหาสองอาทิตย์นี่ก็เขาก็เริ่มผู้ควายเริ่มหาควายแล้วนี่บิดปล่อยตามธรรมชาติแบบนี้แหละ อันนี้อยู่ตามตรงไห้ตรงหน้า ปล่อยแบบธรรมชาติไปเลย พอเดี๋ยวมากินปูกินปลาอยู่พี่อยู่เถงไห้เถงหน้าพี่กา กินแล้วเรียบร้อยพอเดียวเมื่อเพิ่มเมื่อมั่นแล้วแบบนี้เลย เฮิงเฮิงซุ่มเฮาเราได้มากินข้าวสามัคคีโฮมเดียวหลายๆคนแบบนี้โฮมญาติพี่น้องหลายๆคนแบบนี้ กาคลิปนี้ก็เอาเพลงสำนี้ก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อเดี๋ยวคลิปหน้าพอเดี๋ยวไม่ขอขอบอกขอบใจในมดสุคนที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบแล้วก็ขอขอบอกขอบใจครับผู้ที่มีห้ามโฆษณาเห็นเพิ่นกะคอมเมนต์บอกว่าเออส้มแบบมีห้ามโฆษณาเด้อว่าสนับสนุนก็ขอขอบคุณขอบอกขอบใจน้ำเพิ่นหลายๆเด้อ คนที่เข้ามาใหม่ที่ยังบ่ทันได้กดติดตามให้คอยฝากกดติดตามให้คอยนำเด้อโอเคกดมองนี้เลยมองรูปคอยเลยโอเคกดมองนี้แล้วขอบใจหลายๆ หรือสิเบิ่งคลิปอื่นซ้ายหรือขวา ตามที่เจ้ามักเลย คลิกเลย